Correlation และ Regression ในวิชาสถิติคืออะไร วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับ ผมป๋องแปงอาจวรงค์จันทมาศนักเขียนนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ครับ ใครก็ตามที่เคยเรียนวิชาสถิตินะครับ น่าจะเคยคุ้นเคยกับตัวแปรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหาค่าเฉลี่ย การหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอะไรต่าง ๆ นะครับ แล้วมันจะมีอีก สอง ตัวแปรที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินกัน นั่นก็คือคำว่าสหสัมพันธ์ ซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ correlation กับ regression หลายคนอาจจะเคยคำนวณ correlation กับ regression กันมาแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไรกันแน่ ในคลิปนี้ฮะผมจะอธิบายให้ฟังว่าทั้งสองอย่างนี้มันคืออะไรในความหมายแบบกว้างๆและมันแตกต่างกันอย่างไรครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าพอมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้น แล้วมนุษย์เกิดความสนใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ มีความเชื่อมโยงกับอีกเหตุการณ์หนึ่งหรือเปล่า เนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์เราเกิดความสงสัยอยู่บ่อยๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พอล้างรถแล้ว การล้างรถน่ะมันมีความเชื่อมโยงกับสภาพท้องฟ้าหรือฝนฟ้าคะนองที่มันจะเกิดตามมาหรือไม่อ่าหรือว่า ผมใส่เสื้อสีเข้มแล้วจะทำให้ยอดวิวใน YouTube เพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ความที่เราเห็นเหตุการณ์สองอย่างแล้วเราอยากรู้ว่ามันมีความเชื่อมโยงกันหรือไม่ หลายๆคนก็อาจจะใช้วิธีสังเกตแล้วก็เก็บข้อมูลหลายๆ ครั้งชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นเราก็อาจจะเห็นรูปแบบบางอย่างครับ แล้วเราก็อาจจะเกิดความเชื่อบางอย่างของเราขึ้นมาเองนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น โอ้โห ล้างรถเมื่อไหร่เนี่ยฝนชอบตกตามมาเหลือเกิน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งจริงหรือเปล่าก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง หรือโอ้โหผมเนี่ยถ้าใส่เสื้อสีเข้มๆแบบนี้นะครับ ยอดวิวใน YouTube โอ้โหสูงมากเลย อันนี้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่สังเกตเห็นส่วนบุคคลนะครับ ส่วนจริงหรือไม่อย่างไรตรงนี้เนี่ยต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าถ้าเราเก็บข้อมูลอย่างไม่เป็นระบบระเบียบ แล้วก็วิเคราะห์อย่างโอนเอียง มีความรู้สึกใส่เข้าไปแอบตัดข้อมูลโน้นนี้นั้นทิ้งไปเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ข้อสรุปที่ได้เนี่ยมีความผิดพลาดทฤษฎีที่เราได้จากการสังเกตการอะไรต่างๆเนี่ยมีความผิดพลาดได้ง่ายมากๆเลยนะครับ โดยที่ correlation กับ regression เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆทางสถิติที่จะช่วยในการวิเคราะห์และตอบคำถามต่างๆนะครับ ซึ่ง correlation หรือสหสัมพันธ์เนี่ยจะช่วยทำให้เราตอบได้ว่าเหตุการณ์สองอย่างหรือตัวแปรสองตัวมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่ ถ้าสัมพันธ์มันมีความสัมพันธ์กันมากหรือสัมพันธ์กันน้อยแค่ไหนนะฮะ แล้ว regression เนี่ยจะช่วยในการตอบคำถามว่าถ้าตัวแปรหนึ่งมีค่าเท่านี้ แล้วตัวแปรอีกอย่างหนึ่งจะมีค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน โดยเราจะเริ่มกันที่ correlation ก่อน ซึ่งตัวอย่างคลาสสิกเกี่ยวกับ correlation ก็คือยอดขายของชุดว่ายน้ำกับยอดขายไอศครีมครับ สมมุติว่าในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ ถ้ายอดขายชุดว่ายน้ำมีความสัมพันธ์คือมี correlation กับยอดขายไอศครีมแน่ๆนะครับ คือยิ่งชุดว่ายน้ำขายดี ไอศครีมในช่วงนั้นก็ขายดีไปด้วยอ่ะอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันคือไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เนี่ยมี correlation กันละ แต่ทีนี้เนี่ยสองอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันก็ได้ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะมันแน่นอนอยู่แล้วว่า การที่ยอดขายชุดว่ายน้ำขายดีแล้วยอดขายไอศครีมขายดีแบบมีความสัมพันธ์กัน มันไม่ได้หมายความว่าเราไปซื้อชุดว่ายน้ำมาใส่ปุ๊บเราจะโหอยากกินไอติมเหลือเกิน คือชุดว่ายน้ำทำให้เกิดการอยากกินไอติม แบบนี้มันแปลกประหลาดนะฮะไม่น่าใช่ หรือเอ่อการซื้อไอติมมากิน แล้วจะทำให้เราโอ้โหอยากว่ายน้ำขึ้นมาอะไรแบบนี้คือสองอย่างนี้แม้ว่ามันจะมีความสัมพันธ์กัน คือมีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน สาเหตุจริงๆที่ทำให้ทั้งสองอย่างนี้ขายดีอาจจะเป็นอย่างอื่นไปเลย เช่น ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เอ่ออากาศร้อนมากๆ ก็เลยทำให้คนเนี่ยเอ่ออยากกินไอติมนะครับ แล้วก็อยากว่ายน้ำดังนั้นเอ่อสองอย่างนี้ก็เลยไปในทิศทางเดียวกัน แต่มันไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลกัน สรุปก็คือ correlation เนี่ยมันวัดได้ว่าตัวแปรสองอย่างเหตุการณ์สองเหตุการณ์มีความสัมพันธ์กันหรือไม่ แต่บางทีสองเหตุการณ์ที่มีความสัมพันธ์กันอาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลของกันและกันก็ได้ครับ คราวนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะเปิดร้านค้าย่อมๆขึ้นมาสักร้านหนึ่งคือก็พูดง่ายๆนะครับ ก็คืออาศัยช่องว่างทางการตลาดนั่นแหละ ก็ไม่อยากให้ร้านเล็กเกินไปแบบร้านทั่วๆไปไม่ถึงขั้นร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วก็ไม่ใช่ใหญ่แบบห้างสรรพสินค้า แต่เป็นร้านขนาดกลางๆก็แล้วกันนะ ทีนี้เราเจอกับปัญหาใหญ่ข้อหนึ่งครับว่า เราควรจะจ้างพนักงานกี่คนดีอ่าถ้าเราจ้างพนักงานมากเกินไปโอ้โห เสียเงินเดือนพนักงานเยอะเลย แถมบางทีจ้างมาเยอะๆไว้ก่อนบางทีต้องไปไล่ออกทีหลังนี่เสียความรู้สึกด้วยนะครับแต่ถ้าจ้างน้อยๆเป็นไงฮะแม้ว่าจะประหยัดเงินนะครับแต่ว่าถ้าบริการลูกค้าไม่ดีโอ้โหคราวนี้ลูกค้าไม่ประทับใจก็ต้องมาจ้างพนักงานเพิ่มอยู่ดีแถมลูกค้าไม่ประทับใจแล้วเนี่ยโอ้โหไม่กลับมาซื้ออีกยุ่งเลยใช่ไหมฮะ เราจะจ้างพนักงานกี่คนดีครับวิธีการหาคำตอบวิธีหนึ่งนะฮะก็คือเราก็ไปเก็บข้อมูลร้านค้าเล็กๆเลยครับว่าร้านค้าเล็กๆที่เขามีพนักงานพอดีกับจำนวนลูกค้าเนี่ยเขาใช้พนักงานกันกี่คนเก็บมาเยอะๆเลยนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลของ ร้านใหญ่ๆมากๆเลยนะฮะว่าเขาใช้พนักงานกี่คนพอเก็บมามากๆเข้าเนี่ยเราใช้ regression มาวิเคราะห์ได้ครับว่าถ้าเราอยากจะเปิดร้านขนาดกลางๆซึ่งไซส์ร้านของเราเนี่ยมันจะอยู่กลางๆนึกออกไหมฮะ มันเหมาะสมกับพนักงานจำนวนกี่คนเห็นไหมครับว่า regression เป็นวิธีที่จะทำให้เรารู้ค่าของตัวแปรหนึ่งเมื่อเรากำหนดค่าตัวแปรหนึ่งออกมานะหรือพูดง่ายๆก็คือตัวถ้าถ้าตัวแปรนี้มีค่าขนาดนี้แล้วอีกตัวแปรหนึ่งจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ยครับคือประโยชน์ของ regression สรุปได้ว่า correlation เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราตอบคำถามได้ว่าตัวแปรสองอย่างหรือเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไร อย่างหนึ่งมีความสัมพันธ์แบบตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งขึ้นตามหรือความหรือจะสัมพันธ์กันแบบตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งลดลงหรือจะไม่มีความสัมพันธ์กันเลยอย่างนี้นะฮะเป็นสิ่งที่ช่วยตอบคำถามได้ชัดเจนมากๆส่วน regression จะตอบเข้าไปว่าถ้าตัวแปรหนึ่งมีค่าเท่านี้อีกตัวจะมีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับว่าทั้งสองอย่างเนี้ยเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากต่อการวิเคราะห์ทั้งในแง่ของการทำงานวิจัยไปจนถึงการตัดสินใจเอ่ออะไรต่างๆรวมทั้งเรื่องธุรกิจอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแนวคิดกว้างๆของ correlation กับ regression ก็ประมาณนี้ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณการฝึกฝนทำโจทย์เพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการนั่นเองนะฮะและในสถิติในระดับปริญญาตรีหรืออะไรนี้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ย correlation ก็มักจะเป็น linear correlation นะครับคือศึกษาความสัมพันธ์ที่เป็นแบบเชิงเส้นดังนั้นสูตรของ linear correlation ก็จะตอบคำถามได้ว่าตัวแปรสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันในลักษณะของเชิงเส้นหรือเปล่าบางทีถ้าเราเอาไปคำนวณอะไรที่มันไม่เป็นเชิงเส้นแม้ว่ามันจะสัมพันธ์กันนะครับแม้ว่ามันจะสัมพันธ์กันแบบพาราโบลาหรืออะไรแบบนี้ค่า correlation ที่ได้ก็อาจจะ เป็นศูนย์หรือดูเหมือนไม่มีความสัมพันธ์กันแต่ในความเป็นจริงมันตอบได้แล้วครับว่ามันไม่มีความสัมพันธ์แบบเชิงเส้นนั่นเองอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีนะฮะคือเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกต้องกับคำถามด้วยเช่นกัน และใครที่สนใจเรื่องราวทางคณิตศาสตร์นะครับขออนุญาตแนะนำหนังสือเล่มนี้ครับภาษาจักรวาลประวัติย่อของคณิตศาสตร์ผมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ว่าเราเรียนคณิตศาสตร์เนี่ยเรียนไปทำไมมีประโยชน์อย่างไรแล้วบางเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแต่ไม่รู้มันคืออะไรใช้ประโยชน์อะไรได้เช่นแคลคูลัสเนี่ยมันคืออะไรเราทำไมต้องเรียนวิชานี้ด้วยมันมีประโยชน์อะไรใช้ยังไง หนังสือเล่มนี้นะครับมีคำตอบหลายๆเรื่องที่ทุกท่านสงสัยกันนะฮะก็สามารถซื้อหากันได้ทาง Line Shopping โถช่องทางนี้มีลดราคานะครับหรือ Shopee Lazada สะดวกทางไหนก็ไปทางนั้นนะชื่อร้านว่า Great Stuff อ่าสั่งซื้อหาเข้าไปได้นะครับ ท่านใดที่อยากจะฟังเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เกี่ยวกับฟิสิกส์อะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะอยากให้ผมพัฒนาอะไรอย่างไรก็บอกกันมาละกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ